สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสี่ยปาน สามสิบ ล้านผ่านไป หก ปีหลังถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าเสี่ยปาน สามสิบ ล้านหรือนายยงยุทธแก้วสวนจิกอายุ สี่สิบห้า ปีหนุ่มถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ห้า ใบรับรางวัล สามสิบ ล้านล่าสุดผ่านไป หก ปีหลังจากถูกรางวัลเสี่ยปานก็เจอเรื่องราวปัญหาหลายอย่างวันนี้พบว่าเสี่ยปาน สามสิบ ล้านมาทำงานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่สาวที่บ้านเกิดอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีโดยเสี่ยปานจะตื่นตั้งแต่ตีห้าทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำยกชามก๋วยเตี๋ยวและเก็บชามก๋วยเตี๋ยวของลูกค้าจนถึงห้าโมงเย็นเสี่ยปาน สามสิบ ล้านเล่าว่าตอนนี้ตนเองเลิกเช่าทำนาแล้วมีเรื่องมาจากช่วงปลายปีหกสี่พี่ชายจากไปกระทันหันขาดคนที่ช่วยทำนาทำให้เหงาและแรงสู้ต่องานหนักไม่ไหวจึงตัดสินใจขายรถไถและรถเกี่ยวข้าวออกหมดประกอบกับราคาข้าวถูกจากที่เคยเช่าที่นาปลูกข้าวเกือบหนึ่งร้อยไร่ก็เลยไม่ทำแล้วเลิกเลยตั้งใจว่าต่อไปจะทำห้องเช่าให้คนเช่าโดยจะสร้างบนที่ดินที่ตนเองซื้อไว้โครงการน่าจะทำเร็วๆนี้ตอนนี้ก็เลยมาทำงานเบาๆช่วยพี่สาวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่คิดค่าจ้างก๋วยเตี๋ยววันละชามก็พอแล้วเพราะเป็นร้านพี่สาวและลงทุนให้ด้วยก็ทำไปเพื่อไม่ให้เหงาส่วนหน้าที่ที่ทำแต่ละวันก็จะตื่นตั้งแต่เช้ามาจัดร้านทำความสะอาดดูแลลูกค้าทั้งเสิร์ฟน้ำก๋วยเตี๋ยวและเก็บชามเอาไปไว้ในกระมังเตรียมล้างในตอนเย็นปิดร้านให้ตนเองอยู่เฉยๆไม่เป็นถ้าว่างก็จะหาอะไรทำเพราะเราเคยลำบากพอได้เงินถูกหวยก็ประหยัดใช้เสี่ยปานเผยอีกว่าตอนนี้เหลือเงินที่ถูกรางวัลประมาณสิบล้านเงินตรงนี้ก็จะประหยัดใช้แต่มรดกทั้งหมดหากตนเองเป็นอะไรไปก็จะเป็นลูกชายหมดพอเลิกเช่าทำนาขายรถไถรถเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยหาอะไรทำโดยมาช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อไม่ให้เหงาส่วนลูกชายน้องเการัฐก็ซื้อโทรศัพท์และสามล้อเครื่องให้ใหม่เลยตอนนี้ยังครองโสดอยู่และไม่ต้องการใครมีผู้หญิงเข้ามาหาตลอดแต่ตนเองไม่สนใจเพราะตนเองเป็นคนบ้านนอกคอกนาผู้หญิงที่ไหนจะมารักแต่หากเหงาเมื่อไรก็เข้าห้องพระทำใจให้สงบตอนท้ายเสี่ยปานแง้มผู้หญิงที่อาจจะเป็นคู่ชีวิตในอนาคตว่าควรเป็นผู้หญิงธรรมะธรรมโมชอบเที่ยวธรรมชาติแต่จะให้พาตนเองไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่เอาและรักพ่อแม่เข้ากันได้ทำบุญเรื่อยๆเหมือนกันยอมรับห้าปีแล้วที่ไม่เคยแตะต้องหรือนอนกับผู้หญิงเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ